อ๋อประวัติความเป็นมาของ ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานบ้านสวนอักษรของเรานะครับ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยผมกับภรรยา ได้ไปเรียนรู้ เขาเรียกว่าโรงเรียนชาวนา จากมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ไร่เชิญตะวัน ของท่านว วชิระเมธีที่จังหวัดเชียงรายครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ จบหนึ่งปี ใช้เวลาเรียนหนึ่งปีแล้วก็ ช่วงที่เรียนประมาณสัก สี่ห้าเดือน ก็ไปเจอวิทยากรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ เกษตรผสมผสาน มีการขุดโคกหนองนา ผมก็เลยสนใจ แล้วก็มาปรับใช้ขุดโคกหนองนาพื้นที่ประมาณสองไร่ ขุดโคกหนองนาเสร็จแล้วก็ ปลูกต้นกล้วยต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกพืชที่เรากินได้ แล้วก็ มาปรับปรุงสถานที่ และ เป็นรูปขึ้นร่างขึ้นมาแล้วก็ พระอาจารย์ท่านวอนี่เห็นเห็นว่าผมแล้วก็ภรรยาตั้งใจทำ เกษตรผสมผสานจริง ท่านก็ เมตตา มาเปิดศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ด้วยตัวท่านเอง และที่ผ่านมาก็ ชาวบ้านแล้วก็ โรงเรียน แต่ละแห่งก็ได้มาศึกษาเรียนรู้จาก ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านสอนของเราครับ
อุปกรณ์การทำตะกร้าจักสาน หนึ่ง ตอก สอง เครื่องขูดตอก สาม กรรไกร วิธีการทำ หนึ่ง เอาตอกมาเรียงกัน หก เส้น สอง เอาตอกมาทับกันมีสูตรดังนี้ สามถึงสี่ หนึ่งถึงสี่ลบห้า หนึ่งถึงสองลบห้าถึงหก สองถึงห้าลบหก และกลับไปทำที่ สามถึงสี่ ใหม่จนว่าจะได้ขนาดที่ต้องการ สาม ต่อขึ้นกันจนเป็นทรงแล้วนำตอกมาสานขึ้น โดยมีสูตร สองถึงสอง สลับซ้อนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ สี่ ตัดโค้งด้านในและนำโค้งออกเมื่อได้ขนาดที่ต้องการ ห้า เก็บขอบโดยพับเส้นที่สั้นลงและหมุนเกลียวเส้นที่ยาวและสอดลงข้ามเส้นต่อไป และเราก็จะได้ตะกร้าอเนกประสงค์ที่ทำเองมาใช้ โดยจะใส่อะไรก็ได้ที่สำคัญยังได้ความรู้ไปต่อยอด